สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง kawtoo1chanal วันนี้เราก็จะไปหางานทำกันอีกแล้ว หลังจากที่เราเป็นแม่ค้าขายกาแฟหรือขายอาหารไปนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจะเป็นแล้ว งั้นเราไปหางานทำกันค่ะ ปั่นจักรยานไปนะคะ เราว่าเราจะ ทำงานโรงแรม นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาชุด กันก่อนเลยนะ คะ โอเคก็เป็นชุดนี้นะคะ โอเคไปเคาะห้องเขาก่อน เราบอกเขาว่าพักกี่คืนดีคะ คุณลูกค้า คะ คุณลูกค้าคะ ก็ ไป เขาไม่ นั่น งั้นเราเลิกทำงานนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปหางานทำกันเลย งั้นเรานะคะจะไปเป็นตำรวจ กันตำรวจสายเดี่ยว รถตำรวจก็จะเป็นรถนี้นะคะ ดีดอดีดอ ดีดอดีดอดีดอ ดีดอดีดอดีดอ แล้วก็ แต่เราจะบอกโดนจับนะ เปิด เพลง ดัง โอเคนะเราก็ไล่เขาไปเรียบร้อย ปิดเทเลโฟน ไม่มีใครมา แจ้งตำรวจเลย เราทำงานกันดีกว่า กี่นะคะแล้วก็ทำงานไป นะคะ อันนี้ EP 2นะคะทุกคน EP ที่แล้วเป็น EP ที่ 1นะคะทำงานทำนะคะ ทำงานไปหาข้าวกินดีกว่า ไม่เป็นไรเราพกติดกระเป๋าเราพกเด็กมาเราพกกระเป๋ามาเราพกกระเปิดมากระเปิดคืออะไรระเบิดไม่ใช่กระเปิด เนาะ วันนี้นะคะเราก็กินเป็นแซนด์วิชไปก่อนนะ หรือเปล่าไม่รู้เราก็ได้กาแฟมาด้วยเราไปซื้อกาแฟมา กิน งับงับกินแบบไม่ถอดแมส กินโกโก้หรือกาแฟ มันคือกาแฟนะคะ ถึงแม้ในชีวิตจริงเราจะเป็นเด็กแต่ในเกม เราเป็นผู้ใหญ่นะคะ มันจะให้เลือกจะเป็น เด็กหรือผู้ใหญ่ดีอย่างนั้นนะปานนั้นนะ เรากินเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราจะขึ้นไปดูชั้นบนว่ามีอะไรไปดูกัน โอเค เมื่อกี้เราก็ให้สำรวจให้ดูไปแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และติดตามให้ช่องkawtoo1chanalด้วยนะคะ บ๊ายบาย EP 2 นะ ต่อ EP 3 นะคะ EP 3 มาดูกันด้วยนะ บ๊ายบาย